เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำนะครับเรียกว่าเป็น 3 ดาวที่ยอดนิยมที่แม้แต่ระดับบนๆเขาก็ยังปั้นกันนะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะ เท่าที่ผมไปดูมานะครับ มันมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือเป็นการูด้าน้ำนะครับปิกซี่ลม แล้วก็แฟรี่ไฟนะครับ เอาเราเริ่มตัวแรกกันก่อนการูด้าน้ำนะครับ อันนี้เป็นตัวการูด้าธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะมี skill ลด cooldown นะครับเนี่ยมัน skill หนึ่งเขาบอกว่าจะลด skill cooldown ของสมาชิกในทีมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลด cooldown ตัวเองนะ อันนี้ลดเฉพาะสมาชิกในทีม แล้วก็ skill ที่2นะครับ อันนี้มันจะเป็นเขาบอกว่าจะ recovery HP นะครับผมสมาชิกในระยะนะครับ แล้วก็ remove electric shock ด้วยนะครับผมแล้วก็ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่นะครับ จะยิ่ง heal แรงขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู awake form นะครับนี่หน้าตา awake form ก็ชื่อโคนามิยะนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับผม อันนี้ตัวแรกนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัว support จ๋าเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมทดลองลงดันมาสักพัก มันก็พบว่า damage เนี่ยแทบไม่ขึ้นเลยจากตัวนี้ไม่ต้องไปคาดหวังเรื่อง damage เลยนะครับ คาดหวังเรื่องลด cooldown แล้วก็ Recovery HP นะครับ วิธีการบิวตัวนี้ก็แนะนำว่าใส่เลือดไปเลยนะครับ ใส่เลือดไปเลยหนักๆเลยนะครับผม นี่นี่นี่ถ้าเข้ามาดูใน Monster Forum นะเขาจะบอกว่า one of the best three star in the game นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละคร 3 ดาวที่ดีที่สุดในเกมประมาณนี้ ต่อมานะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวปิกซี่ธาตุลมนะครับปิกซี่ธาตุลมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละคร 3 ดาวที่ดีนะครับที่สามารถปั้นแล้วก็ใช้ลงดันได้จริงในระยะยาวด้วยนะครับแฮชแท็กแท็กของปิกซี่เนี่ยก็จะมี attack down defense down แล้วครับแล้วก็ attack up defense up อันนี้หลักๆเลยนะครับ skill แรกโจมตีธรรมดาไม่มีอะไร skill ที่2เนี่ยมันบอกว่าจะสร้างความเสียหายระเบิดนะครับแล้วก็จะป้ายสถานะ attack down แล้วก็ defense down นะครับให้กับศัตรูด้วยนะครับก็คือได้ทั้งลบ buff skill เดียวนะได้ลบ buff ลบ buff โจมตีลบ buff defense พร้อมกันไปเลยนะครับแล้วก็ skill 2นะครับ Pep Talk นะครับอันนี้นอกจากที่จะลบ buff ศัตรูแล้วเนี่ยเอ้ยนอกจากที่จะ debuff ศัตรูแล้วเนี่ยยังสามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้ในตัวเดียวนะครับได้ทั้ง Attack Up แล้วก็ Defense Up ให้กับพรรคพวกในระยะนะครับผมเจ๋งมากทั้งเป็นทั้ง debuff แล้วก็เป็นทั้ง buff ในตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นร่าง Awake นะครับชื่อว่าชานนท์ <laughs> ร่าง Awake ชื่อชานนท์นะครับไปคลิกดูในฟอรัมสักนิดหนึ่งนะครับจะบอกว่านี่เห็นไหม one of the best three star in the game อีกแล้วนะครับผมปั้นได้ยาวๆ ช่วย buff Attack และ Defense มี debuff ลด Attack and Defense อีกนะครับ นี่ก็เป็น 3 ดาวอีกหนึ่งตัวที่เขาแนะนำกัน ต่อมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นแฟรี่ไฟนะครับ แต่แฟรี่ไฟเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัว Damage Dealer นะ แล้วก็มันเป็นตัวที่สามารถใช้ใน dungeon บางประเภทได้ อันนี้มันเป็นร่าง Awake แล้วนะครับ อันนี้ตัวละครผมปั้น Awake ไปแล้วอีเซเลียนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ tag Remove Attack Up นะครับ ก็คือ Dungeon บางดันเนี่ยบอสมันจะมี Attack Up ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถตัด Attack Up ของบอสได้นะครับ แล้วก็ยังมี Tag Attack Down ด้วยนะครับ ก็คือนอกจากจะตัด Attack Up ของบอสได้แล้วก็ยังลด Attack ของบอสได้ด้วย ลด Defense ของบอสได้ด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่มีสกิลหมู่ที่แรงพอสมควรแหละระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้สกิลโจมตีธรรมดา สกิลที่1นะครับ Double Arrow นะครับ cooldown 24 วิ Attack นะครับศัตรูนะครับอย่างสุ่มๆนะ2ตัวภายในระยะนะครับ แล้วก็จะติดสถานะ Attack Down แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยไม่ได้มี Attack Up นะครับแต่ว่าในกรณีที่ศัตรูมี Attack Up นะครับ มันก็จะลบสถานะ Attack Up นั้นไปจากศัตรูนะครับ ก็คือต้องแยกกันนะ 1 กรณีแรกคือศัตรูไม่มี Attack Up มันจะป้ายสถานะ Attack Down ให้ แต่ถ้าศัตรูมีสถานะ Attack Up มันจะ remove สถานะ Attack Up ของบอสออกนะครับ ต่อมาสกิล2Raining Arrow นะครับ อันนี้เป็นสกิลที่สร้างความเสียหายกลุ่มได้ดีระดับหนึ่งนะครับ สร้างความเสียยิงธนูขึ้นฟ้านะครับ แล้วธนูมันก็จะตกลงมาที่พื้นในระยะโจมตี 4 ครั้งนะครับ มันจะเป็นวงกลมไม่กว้างมากหรอกแคบๆนะครับ แต่ว่าแรงอยู่นะครับ แต่ละฮิตเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะป้าย Defense Up แล้วก็สถานะอันนี้น่าจะแปลผิดนะครับ ผมคิดว่าในแต่ละฮิตนะครับ มันมีโอกาสที่จะป้าย Defense Down แล้วก็สถานะไฟไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ติด burn เนี่ยรู้สึกว่าจะโดน Defense Down ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับว่าตัวไหนที่ติด burn เนี่ยจะมีโอกาสโดน Defense Down มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูที่ นี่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 นะครับ One of my favorite fairy อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าไอตัว Fairy ไฟเนี่ยจะบอกว่ามันก็ ค่อนข้างจะ ไม่ได้ไปไหนได้ทุกที่นะ ไม่ได้ไปไหนทุกที่นะครับ มันจะมีดันที่แบบ บอสมันมี buff attack อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ก็เอาลงไปได้นะครับ เป็นตัวละครที่หาง่ายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออราวขนาดไปได้ทุกที่หรอกนะครับ ส่วนไอ้พวก 4 ดาวนะ เท่าที่ผมทราบนะครับ เอาแค่เท่าที่ผมทราบนะ monster 4 ดาวที่ฮิตๆเนี่ย มันก็จะมี ธาตุไฟนี่ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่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 ธาตุไฟจะเป็น Priest ไฟนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวยอดนิยมที่คิดว่าทุกคนต้องมี เมื่อกี้เพื่อนในแชทมาแนะนำว่าทุกคนต้องมี ความสามารถของมันก็คือจะrecovery เลือดเพื่อนนะครับ แล้วก็ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่ง heal แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็สกิลที่2เนี่ยจะเสกอมตะนะครับให้กับพรรคพวกในทีมนะครับผมซึ่งเจ๋งมากนะครับ แล้วก็จะมีร่าง Awake นะครับ นี่ร่าง Awake เป็นประมาณนี้นะฮะ Invincible Princess นะครับ นี่ Good นะครับ I like this healer นะครับเขาบอกว่า 5 ดาวเป็น healer ระดับ 5 ดาว แล้วก็เป็นbuff อมตะเป็น เหมือนกับว่าเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับ ประมาณนี้ เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ได้นะครับ แต่ผมเลือกผิดผมเลือกธาตุน้ำมา <laughs> โอเค แล้วก็ 4 ดาว 4 ดาว 4 ดาวธาตุน้ำมีตัวหนึ่งนะครับ 4 ดาวธาตุน้ำที่ผมเห็นเขาฮิตๆกันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ werewolf ธาตุน้ำนะครับความสามารถของมันก็คือเนี่ยมี HP Recovery Attack Speed Up นะครับ แล้วก็โจมตี based on max HP นะครับ ก็คือมีการเอา max HP เข้าไปในคำนวณเป็นเรื่องของการโจมตี แล้วก็มี defense down ด้วย สกิลหนึ่งสกิลโจมตีแรกเขาบอกว่า recovery HP เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในระยะนะครับ แล้วก็ป้ายสถานะ attack speed up ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการ heal เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ค่าพลังชีวิตสูงสุดของมันนะครับ ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal แรงนะครับ แล้วก็สกิลที่ 2 Shred นะครับ นี่เป็นสกิลโจมตีสร้างความเสียหายตาม Max HP นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง heal แรง เอ้ยเลือดเนี่ยมีผลทั้ง heal มีผลทั้ง Attack เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าจะบิวง่ายนะ ใส่ HP หนักๆนะครับ โจมตีเป้าหมาย 3 ครั้ง แล้วก็ทุกครั้งที่ติดเป้าหมายเนี่ย มันจะมีโอกาสป้าย Defense Down เท่าที่ผมทราบนะครับ คือมันเป็นการโจมตี 3 ฮิต สมมุติว่าคุณโจมตี 1 ครั้งแล้วโดน Defense Down เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันติด 3 ฮิตเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะ stack Defense Down 3 stack ได้เลยในครั้งเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ โอเคธาตุลม 4 ดาวเหรอ ลม 4 ดาว ลม 4 ดาว ลม 4 ดาว ไม่แน่ใจนะ เหมือนจะไม่ค่อยได้มีตัวอะไรที่แม่งแบบ เตะตาอะไรเงี้ย หรือว่าผมก็ยังอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ไอ้ส่วนแสงมืดเนี่ย อันนี้ยังไม่พูดถึงกันละกัน เพราะว่ายังไม่ค่อยมีข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆ 3 ดาว 4 ดาวที่น่าปั้นก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้ถ้าใครเล่นอยู่ก็ลองปั้นมาใช้ดูกันได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะการูด้าน้ำปั้นไปเถอะดูเหมือนจะใช้ได้ยาว แต่ fairy ไฟเนี่ย ผมว่าแม่งมันแบบ มันเป็นตัวลง dungeon อย่างเดียวเนี่ยเฉพาะทางนิดนึงนะครับ จริงๆมันยังมีพวกอิมมืดอิมแสงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเขาใช้ธาตุไหนกันนะครับอิมเนี่ยเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเนี่ย มันจะมีอิมมืดอิมแสงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ตัวไหนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีอิมที่ดีอยู่อะ